นั่นก็คือว่าเดี๋ยวผู้เล่นในทีมนะคะ ต้องสลับกันขับรถนะคะที่น้องพีขี่อยู่นะคะขับรถดุกดิกไปนะคะ
ดุกดิก ครับ
แล้วหยิบหัวใจนะคะ จากบริเวณตรงนี้นะคะ ขับรถซิกแซกซิกแซกนำหัวใจไปแปะบนบอร์ดนะคะ ที่มีสัญลักษณ์นะคะ รถเขียวส่งฟรีอยู่เนาะภายใน
ครับ
2 นาทีค่ะ ทีมไหนนะคะ แปะหัวใจได้มากที่สุดนะคะจาก
เล่นก่อนเลยอดีอย่างเงี้ย
คล่องมือ แต่ว่าก็เมื่อกี้นะคะ ทีมกจิกับพีพีนะคะ เป็นทีมที่แพ้เนาะดังนั้นที่หัวใจ
ครับ
ฝั่งโน้นกรีดไปฝั่งโน้น กรีดไปฝั่งโน้น
ไม่ไป
กรีดไปฝั่งโน้นดูตัวอย่าง นี่เป็นไงฮัลโหล
อ๋อมันพังจริงด้วยอ่ะ
มันพังมันพัง
ฮะ
หัวมันบิดคอมันบิด
แป๊บนึงแป๊บนึง แล้วบอกว่านี่มันขับได้ลงไปขับเสร็จปุ๊บอ๋อมันไม่ไปจริงๆด้วยอ่ะ
ได้นี่ไงนี่
ทำไมมันไม่ไปหันหลังมาดูอ่ะทำไมมันไม่ไป
ก็ว่ามันไม่ไป
เออ
ครับ
พร้อมเตรียมตัว
เดี๋ยวมาจับมา
เอาหัวใจไปด้วย
เนื้อหนูเอาหัวใจยัง
อ่ะ
เดี๋ยวซี่กดกิ่งแล้วค่อยหยิบสิ
เอานะ1 2 3
เออ
แกฉันกลัวฉันกลัวเดี๋ยวกลับมาแล้วฉันทำไม่ไปทำไง
ซิกแซกด้วยซิกแซกซิกแซก
โอ้ โอ้
แม่เร็ว
โอ้ไปช้าๆดีกว่า
เออ เออ
โอเคแพ้แล้ว
แป๊บนึงอย่าไปเร็วยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยรอบแรก
เก่งมากพี่พี่เก่งมากไป
เอ๊ะ